Welcome to My Voice Tonight คืนนี้มีเสียงฉันอยู่กับคุณแล้ว ผ่อนคลายใจและหลับตาไปด้วยกันนะครับ วันนี้คุณเหนื่อยไหม ไม่ต้องตอบทันที แค่ปล่อยใจ ฟังเสียงผม และยอมรับว่าคุณเหนื่อย มันเป็นเรื่องธรรมชาติ ลองหลับตา สูดลมหายใจเข้าช้าๆ แล้วปล่อยออกช้าๆ ให้ร่างกายและหัวใจได้พัก บางวัน งาน ความรัก ครอบครัว มันหนักจนเราแทบหายใจไม่ออก บางครั้งเราเหนื่อย เกินกว่าจะพยายามต่อ และนั่นไม่ใช่ความผิดอะไรเลย แค่ยอมรับว่าคุณเหนื่อย แค่นี้ก็ถือว่าก้าวแรกแล้ว คุณไม่ได้อยู่คนเดียว ฉันอยู่ตรงนี้กับคุณ ไม่ว่าคุณจะร้องไห้ จะท้อ หรือรู้สึกอ่อนแอ แค่มีฉันอยู่ตรงนี้ ฟังคุณอยู่ นั่นก็เพียงพอแล้ว คืนนี้เราไม่ต้องลุกขึ้นทันที แค่พัก ให้ใจสงบ ให้ร่างกายหายใจเต็มปอด แล้วค่อยๆลุกขึ้น ทีละขั้น ทีละก้าว ทุกการก้าวเล็กๆ ก็สำคัญ คุณยังทำได้ แม้เหนื่อย แม้ท้อ แค่ไม่ยอมแพ้ ก็ถือว่าก้าวไปข้างหน้าแล้ว แม้จะช้า แต่มั่นคง คืนนี้ไม่ต้องทำอะไรอีกแล้ว แค่หลับตา ปล่อยใจ จำไว้ คุณไม่ได้อยู่คนเดียว ฉันอยู่ตรงนี้ เพื่อคุณ และพรุ่งนี้คุณจะลุกขึ้นได้อีกครั้ง ผมมั่นใจ คืนนี้ ขอให้ฝันดี ฝันดีจริงๆนะครับ ถ้าอยากให้เสียงนี้อยู่กับคุณ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ถ้าวันนี้คุณรู้สึกเหนื่อย หรือมีอะไรอยากพูดออกมา เขียนไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ บางทีแค่มีคนฟัง ก็อาจจะช่วยให้ใจเราดีขึ้น และผมจะอยู่ตรงนี้เป็นเพื่อนคุณเสมอ โชคดีนะครับ